สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม กัน สำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไว้หลายครั้ง ถ้าตลาดติดอยู่ใน Balance Area Good Trade Location นั่นคือสิ่งที่เราต้องรอคอยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เรามี Good Trade Location นั่นก็คือที่ Initial Resistance Zone และ Value Area High พอราคาขึ้นไปถึง เห็นไหมครับ Seller กลับเข้ามา Active เอาราคานั้นลงมารวดเดียวเลย สู่ Balance Area Low ซึ่งตรงกับ Medium Time Frame Low ด้วย แล้วราคาหยุดที่นี่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้ ตลาดกำลังเทรดอยู่ที่ Short Term Inflection Point นั่นก็คือที่ Balance Area Low ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถเบรกแล้ว hold ใต้ Initial Support ได้ ที่นี่ก็จะยังเป็น Good Trade Location สำหรับ Buyer อยู่ โดย Target ในระยะสั้นนะครับ ราคาน่าจะขึ้นไปได้ถึง Initial Resistance Zone ถ้า Buyer กลับเข้ามา Active ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกแล้ว hold ใต้ Initial Support ก็จะเท่ากับว่า ยูโรนั้น break down ลงมาใต้ Balance Area เจ็ด วัน ซึ่งจะทำให้ Short Term จะต้องเปลี่ยนจาก Balance Phase ไปเป็น Bearish Phase Seller Control Market มีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงไปสู่ Support Zone ด้านล่างๆนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรในขณะที่พาวดอลลาร์นะครับ เมื่อราคาขึ้นไปสู่ Balance Area High เราเจอ Seller กลับเข้ามา Active เอาราคานั้นกลับลงมาสู่เมื่อวานนี้บอกไว้แล้วก็คือที่ Initial Support นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ราคายังติดอยู่ใน Balance Area ซึ่ง Balance มาแล้ว สิบห้า วัน และด้วยความที่ตลาดนั้นติดอยู่กลาง Balance Area เพราะฉะนั้นบริเวณนี้เป็นพื้นที่เสี่ยง ดีที่สุดคือรอ Good Trade Location นะครับ เริ่มต้นด้านบนเนี่ย Good Trade Location เริ่มต้นตั้งแต่ Yesterday วี พอ ขึ้นไปจนถึง Balance Area High ในขณะที่ด้านล่าง ถ้าราคานั้น break Initial Support Good Trade Location ในลำดับต่อไปก็คือที่ Value Area Low และ Balance Area Low นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Pound Dollar ทองคำนะครับ เหมือนกันเลย เมื่อราคานั้นขึ้นไปสู่ Balance Area High เมื่อวานนี้เราเจอ Seller กลับเข้ามา Active เอาราคาลงมาสู่ Value Area Low เป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าราคากำลังเทรดอยู่ที่ Short Term Inflection Point นั่นก็คือบริเวณ Balance Area High ตอนนี้เลยนะครับ ตราบใดที่ราคาไม่สามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ได้ที่นี่ก็จะยังเป็น Good Trade Location สำหรับ Seller อยู่นะครับ โดย Target ด้านล่างน่าจะเป็นบริเวณที่เดิม ก็คือที่ Initial Support หรือ เอช บี เอ็น กรณีที่ราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone ถึงแม้ว่า Short Term จะเปลี่ยนจาก Balance ไปเป็น Bullish Phase แต่ Resistance Zone ด้านบนๆนะครับ เราคาดหมายได้ว่าเราน่าจะยังเห็น Seller กลับเข้ามา Active ได้อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณ Balance Area Breakdown ห้า วันนี้ อยู่ที่ว่าจะขึ้นไปถึงภายใน session เดียวได้หรือไม่นะครับ นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ คล้ายๆกับทองคำเมื่อวานนี้ราคาขึ้นไปที่ Balance Area High Seller กลับเข้ามา Active เอาราคากลับลงมาลึกพอสมควรลงมาสู่ Balance Area Low ที่ซึ่ง Buyer กลับเข้ามา Active เพราะฉะนั้นสำหรับดาวโจนส์สถานการณ์คล้ายๆกับทองคำราคามาเทรดอยู่ใกล้ๆกับ Balance Area Low เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่สามารถเบรกแล้ว hold ใต้ Initial Support ได้ ที่นี่ก็จะยังเป็น Good Trade Location สำหรับ Buyer อยู่ โดย Target ด้านบนน่าจะขึ้นไปได้อย่างน้อยๆที่ เอช วี เอ็น แล้วก็ Initial Resistance Zone กรณีที่ราคานั้นเบรกแล้ว hold ใต้ Initial Support จะทำให้ Short Term จะต้องเปลี่ยนจาก Balance Phase ไปเป็น Bearish Phase โอกาสสูงนะครับที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงไปสู่ Support Zone ด้านล่างๆ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ